สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมกับน้องสโมเจียงใหม่งามเจ้าวันนี้เฮามาปะกันนะเจ้าแห่งหนึ่งรอบในโครงการเจียงใหม่งามของเฮาเจ้าตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเจ้าในรายการล้านนามหานครโดยหมู่เฮากับโครงการเจียงใหม่งามนำทีมโดยท่านทัศนัยบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเจียงใหม่เจ้าวันนี้เฮาจะมารวบรวมนะเจ้าเป็นการประมวลภาพเหตุการณ์ต่างๆนะเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เจ้าเป็นการรวบรวมข้อมูลกับโครงการเจียงใหม่งามของเฮาว่าเฮาได้มีโอกาสนะเจ้าไปสัมผัสบรรยากาศนะเจ้าไปนำเสนอแล้วก็ไปขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องชาวเจียงใหม่ของเฮาเป็นจะได้พ่องบรรยากาศจะเป็นจะได้เดี๋ยวเฮาไปติดตามพร้อมกันเจ้า
โครงการเจียงใหม่งามถือเป็นโครงการสำคัญของนายทัศนัยบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเจียงใหม่ที่จะทำให้ลูกหลานชาวเจียงใหม่ได้รับมอบและสืบวัฒนธรรมในวิถีชีวิตดั้งเดิมของเจียงใหม่ จากการร่วมมือของหมู่เฮากู้คนที่ได้ร่วมกันทำในวันนี้เพื่อส่งต่อไปในอนาคต ซึ่งการที่จะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมของเมืองโบราณอย่างเจียงใหม่ต่างเทศบาลนครเจียงใหม่เริ่มต้นจากการควบคุมการก่อสร้างอาคารสูงในเขตเมืองเจียงใหม่ให้มีความสูงที่เหมาะสมและกำหนดให้ภายในพื้นที่สี่เหลี่ยมคูเมืองเป็นเขตควบคุมรูปแบบอาคารสถาปัตยกรรมรวมถึงสีสันของอาคารให้เป็นแบบล้านนาเพื่อรักษาไว้ซึ่งคุณลักษณะทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมภูมิสถาปัตยกรรมและทรัพยากรของเมืองซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาเมืองเจียงใหม่ในอนาคตและการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นรูปธรรมได้เราต้องจัดทำร่างเทศบัญญัติขึ้นเพื่อควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ ตลอดระยะเวลาสามปีเศษที่ผมบริหารราชการเทศบาลนครเจียงใหม่ได้สร้างโครงการต่างๆเพื่อให้บ้านของเฮาเป็นเมืองที่น่าอยู่คู่วัฒนธรรมดั้งเดิมแต่สิ่งเหล่านี้จะยั่งยืนบ่ได้หากเฮาบ่ได้กำหนดทิศทางของเจียงใหม่เพื่อรองรับอนาคตไว้เพราะเฮาจะสร้างพิพิธภัณฑ์ไปเยี่ยหยังถ้าเจียงใหม่ในอนาคตจะมีแต่อาคารที่ขัดกับวัฒนธรรมล้านนาเฮาจะเอาสายไฟลงใต้ดินเยี่ยหยังถ้าเจียงใหม่ในอนาคตจะแวดล้อมไปโดยตึกสูงระฟ้าเฮาจะสร้างสวนสาธารณะไปเยี่ยหยังถ้าอนาคตตึกสูงจะเป็นสลัมกลางเมืองและในพื้นที่สี่เหลี่ยมคูเมืองจะเป็นจะใดถ้ามีแต่ตึกที่สูงเกินกว่าแปดชั้นและไร้ซึ่งรูปแบบอาคารล้านนาอันเป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมของเมืองเจียงใหม่ของเฮาทัศนัยบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเจียงใหม่ ตลอดระยะเวลากว่า สาม เดือนในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์โครงการเจียงใหม่งาม โดยนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเจียงใหม่ได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชาวเจียงใหม่ นักวิชาการ นักเรียน นักศึกษา คณะสงฆ์ ตลอดจนภาคธุรกิจเอกชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ก็เพื่อให้เมืองเจียงใหม่ที่มีอายุยาวนานกว่า เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ปี ยังคงเป็นเมืองที่น่าอยู่ของรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป อนาคตจะต้องถูกกำหนดโดยคนท้องถิ่น ผมอยากให้เมืองเจริญโดยที่ยังรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ ผมไม่อยากให้เมืองเจริญโดยที่กู้อย่างสูญหายไปหมด ทัศนัยบุรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเจียงใหม่
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าท่านผู้ชมกับกิจกรรมโครงการดีๆที่จะช่วยทำให้การเป็นวิถีชีวิตของเจ้าเจียงใหม่ดั้งเดิมคงอยู่สืบไปตลอดไปโดยเฉพาะในเรื่องราวของการควบคุมอาคารสูงเพราะฉะนั้นอยากจะขอความร่วมมือให้เจ้าเจียงใหม่ของเฮาเจ้ามาร่วมมือกันเป็นปึกแผ่นเดียวกันเพื่อคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมที่งดงามนะเจ้าให้ดำรงสืบต่อไปสมหวังแต่แต่เจ้าที่อยากจะให้วิถีชีวิตของเจ้าเจียงใหม่ของเฮายังคงสืบไปพร้อมๆกับการเติบโตในสมัยใหม่ของแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตของความเป็นล้านนาของเฮาเจ้าแล้วเฮามาปะกันใหม่เจ้าท่านผู้ชมในโอกาสหน้าที่เฮาจะมีมีโอกาสร่วมมือร่วมใจกันนะเจ้าเพื่อการรณรงค์เพื่อการทำให้จังหวัดเจียงใหม่ของเฮายังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตที่มีวัฒนธรรมเป็นเจ้าล้านนาอย่างแท้จริงสืบเนื่องไปกับเทคโนโลยีทันสมัยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาเพื่อให้จังหวัดเจียงใหม่ของเฮาเดินหน้าต่อไปควบคู่ไปด้วยกันอย่างสวยงามต่อไปเจ้าสวัสดีเจ้า
ขอเจิญชาวเจียงใหม่ ร่วมลงจื้อสนับสนุนการจัดทำร่างเทศบัญญัติควบคุมอาคารสูง กับเทศบาลนครเจียงใหม่ ภายใต้ชื่อโครงการเจียงใหม่งาม ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจียงใหม่งาม และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ้า